หนังหลานม่าเนี่ยสร้างปรากฏการณ์เพราะว่าได้สร้างความประทับใจให้คนดูทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเรายิ่งรู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามันไปสร้างความ ความอบอุ่นในหัวใจนะคะแล้วก็เราก็ดีใจที่ว่าหนังของคนไทยที่พัดโปรดิวเซอร์และคนทุกคนในทีมงานของหนังหลานม่าค่ะตั้งใจและพิถีพิถันมากเนี่ยเราก็สร้างความประทับใจได้ไม่แพ้ ใครเช่นกันค่ะ
กำลังจะได้เข้าประเทศจีนแล้วเป็นยังไงบ้าง
กำลังอยู่ในกระบวนการเซ็นเซอร์ค่ะซึ่งคิดว่าเราจะน่าจะได้ข่าวดี
อ่า
ค่ะ
แต่จริงๆตอนนี้หนังก็คือเดินทางไปหลายประเทศมาก
ใช่ค่ะจริงๆตอนนี้ฉายอยู่ที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งเราก็ภูมิใจมากนะคะว่า ปกติเราก็จะอยู่ใน Southeast Asia
ครับ
ตอนนี้ก็ค่อยๆขยับไปที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เดี๋ยวก็กำลังจะไปบรูไน
ปัจจุบันนี้อยู่ที่กี่ประเทศนะครับพี่
ตอนนี้สิบประมาณสิบห้าประเทศค่ะที่เราได้ เจรจาแล้วแล้วก็ก็จะไปต่ออีกนะคะตอนนี้มีกลุ่มในประเทศทางยุโรปที่กำลังคุยกันอยู่คือเอ่อเนเธอร์แลนด์ เบลเยียมแล้วก็ลักเซมเบิร์ก
แสดงว่าณปัจจุบันรายได้ก็ยังทำงานไปเรื่อยๆ
ยังทำรายได้
ใช่ไหมครับพี่
ก็ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ค่ะก็อย่างที่อย่างที่พัดบอกอะค่ะคือถ้าเราทำงานที่ดีแล้วคนดูให้การตอบรับดีเนี่ยเราก็เราก็ภูมิใจ
ตอนนี้หมดไปไปถึงกี่
คือตอนนี้ถ้าเกิดทั่ว
เท่าไหร่แล้วหนูอยากทราบ
เขาเป็นเขาเป็นพระเอกพันล้านแล้วนะบิวกิ้นเนี่ย
ทั่ว เอ่อทั่วทั่วโลกตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยล้าน
โอ้
ค่ะรวมประเทศไทยด้วยรายได้นะคะแต่ว่าเราเอ่อ
ค่ะค่ะ
จี ดี เอช ไม่ได้ไม่ได้แบบนั้นนะคะ ค่ะ
ที่จะได้แต่ว่าที่อินโดนีเซียเขาประสบความสำเร็จสูงสุดเรื่องรายได้
อินโดนีเซียเนี่ยมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดเป็นหนังไทยตลอดกาลที่ฉายในประเทศทั้งสามประเทศนี้ค่ะแล้วก็อินโดนีเซียมากไปนั้นก็คือคนดูจริงๆดูมากกว่าคนไทย
อ่า
ค่ะจำนวนคนดูเนี่ยเขาสี่ล้านกว่าคน ค่ะซึ่งอันนี้เราก็ดีใจมากเนาะพัดเนาะเพราะพัดเองเขาก็ได้ไปที่อินโดเขาก็ได้เห็น feedback ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ความบังคับเป็นความ
อ่าชื่นใจไหม
ชื่นใจมากครับก็ผมว่ามันก็เกินที่แบบคนทำหนังคนหนึ่งจะคิดได้ว่ามันจะแบบมันจะเกิดขึ้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งพอได้ไปเดินทางแล้วไปเห็น สีหน้าคนดูที่เขาต้อนรับเราอะผมว่าด้วยหนังมันเป็นเรื่องนี้ด้วยมั้งหมายถึงว่าเขารู้สึกว่า พอหนังจบแล้วอาม่าแบบอาม่าจะไปอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไฟเปิดอาม่าเดินเข้ามา meet and greet อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบกรี๊ดแล้วแบบอุ้ยอาม่าเขาก็จะรักอาม่าแล้วก็เขาให้การต้อนรับเราดีมาก และดีใจ
อย่างเพลงประกอบก็มีการเพิ่มเติมแต่นี่เป็นภาษาจีน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้มันมีวิธีได้
ก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะตอนนี้ก็รอลุ้นอย่างเดียวว่าจะได้ฉายจีนวันที่เท่าไหร่ ค่ะ
แต่ข่าวดีน่าจะเร็วๆนี้จะได้ฟังใช่ไหมครับ
น่าจะเร็วๆนี้ค่ะน่าจะเร็วนี้เรารอเรารอเอกสารก่อน
อ่า
ค่ะแล้วก็อยากอยากขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับหลานม่าอยากอยากขอบคุณคนดูอยากขอบคุณ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนเราอะค่ะเพราะว่าทุกคนที่มาช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูลหนังเรื่องนี้ทุกวงการเลย ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันจริงๆค่ะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าความสำเร็จนี้มันก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแต่เดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ พัดก็ต้องส่งต่อไปให้หนังเรื่องใหม่ของเราคือวิมานหนามใช่ไหมคะก็มันไปถึงพี่บอสไหนมีอะไรจะกล่าวถึงพี่บอส
โอ้ยผมสู้เขาไม่ได้หรอกคนนั้น
เออ
มันหลานม่าจะเป็นของหัวหอกในการการหนังไทยต่างประเทศในปีหน้าตอนนี้ในความรู้สึกของหลายๆคน
ก็ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะเป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าวันนี้ดีใจที่เราฉายหนังตัวอย่างของวิมานหนามแล้วได้รับการตอบรับที่ดีมากๆอ่าแล้วก็มีคนก็มากล่าวชมเชยว่า
อ่า
จี ดี เอส กล้าหาญเหลือเกิน กล้าหาญเหลือเกินเราก็บอกว่าอย่างที่ในงานเราอะค่ะเราเป็นคนทำของแปลก สดๆใหม่ๆ
อ่า
นะคะแล้วก็พยายามค่ะพยายามแล้วก็เราว่าทุกคนผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทุกคนเลยค่ะเขาทุ่มเทมากๆเราเห็นความตั้งใจความแข่งขันของเขาเนี่ย มันน่าชื่นใจมากค่ะเราควรจะให้กำลังใจเขาทุกคนค่ะ
เหมือน จี ดี เอส ก็มีโปรเจกต์ลับอยู่เยอะเหมือนกัน
รับรับบางทีรับจนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
รับเกิน
ไม่ ไม่ค่ะบางทีโปรเจกต์เนี่ยมันใช้เวลานานนะคะบางทีถ้าเราเราพูดเยอะ อ่ามันอาจจะคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเห็นแล้วจริงๆที่เก็บเก็บไว้เนี่ยจริงมีมีมีของแล้วนะคะในบางเรื่องส่วนโปรเจกต์ที่ upcoming เนี่ยอยู่ระหว่างการทำพัฒนาอยู่ซึ่ง ในปีหน้าเราอาจจะมีหนังอยู่ประมาณสี่เรื่อง ปีหน้านะคะแล้วก็ปีหกเก้านี่อาจจะไปได้ถึงห้าถึงหกเรื่องนะคะ
หลายๆคนรอฝีมือกำกับของท่านอยู่
โอ้
ผมจะมาอีกเมื่อไหร่ครับ
จริงนานเลยนะ แต่ก็
เขาต้องพักก่อนใช่ไหม
คือ คือจริงๆผมตอนทำหนังเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า feedback มันจะดีขนาดไหนก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเลย คือพอหมดแล้วมันก็หมดก็หมดเลย
อ่า
ครับ
แต่ตอนนี้พัดต้องเดินสายพัดยังต้องเดินสายไปในประเทศต่างๆ
ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆ ครับ แต่พอเป็นอย่างนี้ผมก็อยากทำหนังอีกนะยอมรับแล้วก็แล้วก็อยากกำลังลองมองหาเรื่องที่ดีเรื่องที่รู้สึกว่าเออมันทำให้เราสามารถ ใช้คำเมื่อกี้ว่าหั่นชีวิตเราอีกสองสามปีในการในการทำสิ่งนี้ก็ยังมองหาสิ่งนี้ครับแล้วก็อยากทำ
คาดคาดหวังกับรางวัลระดับ international ไหมครับสำหรับหนังเรื่องนี้
ไม่กล้าคาดหวังครับ ไม่กล้าคาดหวังก็เราก็พยายามทำหนังให้มัน เป็นในรูปแบบที่เราภูมิใจแล้วก็พี่ๆทุกคนได้ดูผมก็อยากทุกคนอยากให้พี่ๆทุกคนภูมิใจเหมือนกัน
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจตั้งแต่วันที่เห็นหนังในห้อง ที่เราได้ดู cutting แรกเลยค่ะแล้วก็บอกยังบอกพัดเลยว่าเออแบบ ที่ดีใจอ่ะเออดีใจแล้วก็อยากอวด อยากอวดแล้ววันนี้ก็อยากอวดวิมานหนามอยากอวดไปหนังในทุกเรื่องที่รู้สึกว่าทุกคนใช้ใช้ทั้งชีวิตจริงๆ
จริงๆผมเห็นบอสมาทำงานด้วยกันมาตั้งแต่โปรเจกต์ S สมัยที่ทำที่เราไก่ เอ โอ เอส อะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนมีพรสวรรค์มากแล้วก็มีความทุ่มเทสุดยอดแล้วผมก็ พูดแล้วขนลุกผมก็รู้สึกว่าจริงๆหนังเรื่องเนี้ยผมยังไม่ดูนะแต่ผมเชื่อว่ามันต้องแบบดีสุดๆมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงครับงานของบอส
พี่ดูแล้วสนุกเชื่อเฉือน
สนุกมากสนุก
ไหน
มากอยาก
มากใช่ไหมนะ
เอาขิงขิง
อวด
อยาก
มันมัน
อวดอวด
อวด
จะร้อง
จริงๆ ตอนแรกในสคริปต์ไม่มีแต่ต้องอวด
อ่า
อยากอวดจริงๆ
มันแสบมันแสบร้อนขนาดนั้นเลยพี่นะ
แล้ว นักแสดง ได้ใจมากๆได้ใจมากผู้กำกับไม่ต้องพูดถึงบอสเขาเป็นคนที่ทำงานละเอียดพิถีพิถันและ
อืม มัน
ทำให้ดีที่สุด
มันจะเปลี่ยนภาพจำของ จี เอส ไปเลยไหมครับ
ใช่ค่ะมันจะเปลี่ยนภาพจำของเราไปเลยจากหลานม่า
อ่า
ไปวิมานหนามค่ะไปด้วยกันค่ะทุกเรื่องไปด้วยกัน
โอเค
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
แค่
โอเคโอเค